ความคืบหน้าล่าสุด คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ โดยคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพาตัวมา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นผู้ชายอายุ 30 กว่า เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง คุณอัจฉริยะก็ตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้ เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน แล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเขาภูเหล็กไฟ ในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่กกอก เขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงๆจะไม่ให้อุ้ม ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทร ไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว แล้วเขาเอาโทรศัพท์ไหนมารับ คำพูดคำหนึ่งของลุงพลที่บอกว่า เอาหลานไปอดอาหารตายอยู่ข้างบน แต่ไปดูคลิปนี้วันที่ผมได้สัมภาษณ์ลุงพลครั้งแรก ครั้งแรกที่เขาได้ออกทีวี และภาพบรรยากาศการสัมภาษณ์ลุงพลในวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 63 ผ่านไปไม่กี่วัน น้องหายวันที่ 11 พฤษภาคม เจอศพน้อง 14 วันที่ 18 ลุงพลพาน้องชมพู่มาชันสูตรครั้งที่ 2 ที่กรุงเทพวันนั้น ผลออกมาว่ามีร่องรอยบาดแผลที่อวัยวะเพศ ลุงพลถึงกับร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ผมก็ตกใจว่า การที่แจ้งไปว่าแบบนั้น ไม่ดีอยู่แล้ว ผมก็ถามลุงพลว่าร้องไห้ทำไม เขาบอกว่าเขาร้องไห้ดีใจ เขาปิติ เพราะเขามั่นใจว่าน้องถูกข่มขืน เพราะเขาบอกว่าอวัยวะเพศนั้นช้ำมาก อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งว่าเขาพูดไม่เหมือนกัน วันที่เจอน้องชมพู่ในวันที่ 14 เขาบอกว่ามีคนร้ายวิ่งหนีไป ให้ตำรวจดักรอเลย มีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งเอาชมพู่ขึ้นไปแล้วให้อดอาหารจนตาย ไม่ได้พูดเรื่องของการข่มขืน ทั้งที่สภาพศพ เด็กนอนอยู่ในสภาพ ขาผิดรูป อ้าออก เสื้อผ้าไม่มี สิ่งแรก ถ้าคนเห็นภาพนั้น จะพูดหรือบรรยายออกมา แน่นอนต้องนึกถึงการข่มขืนก่อน แต่ลุงพลไม่ได้พูดถึงการข่มขืน แต่พูดในลักษณะว่าเด็กอดอาหารจนตาย แต่ผ่านไปแค่ 4 วัน มาสัมภาษณ์กับผม ลุงพลบอกว่า รู้สึกดีใจ ที่ศพของน้องมีร่องรอยการข่มขืน มันคืออะไร คุณอัจฉริยะก็วิเคราะห์ว่าจริงๆแล้ว เรามีคลิปเป็นร้อยกว่าคลิป ที่เก็บคำให้การสัมภาษณ์ของลุงพลผ่านยูทูบเบอร์ ผ่านรายการต่างๆก็ดีเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น และไม่เคยพูดเหมือนกันเลยสักครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่เราเชื่อมั่น ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมาโดยตลอด พูดตรงๆนะ ถ้าไม่มีสื่อไปปั้นจนเขาเป็นซูเปอร์สตาร์จนได้เป็นดาราดัง ผมบอกได้เลยว่าคดีนี้ปิดตั้งนานแล้ว สมมุตินายก ไปสอบปากคำกับตำรวจ พอออกมาสื่อ เอาไมค์ไปจ่อปาก โดยมีนายชัยพลไปควบคุมกำกับ ทำให้สิ่งที่พยานปากนี้ให้การ มันก็ถือว่าไม่อยู่กับร่องกับรอย ถ้าภาษากฎหมายทำให้ตำรวจปวดหัว กับคดีนี้เป็นอย่างมาก เพราะมีการดันดาราไง ทำให้การทำคดีนั้นมันยาก ประกอบกับคดีนี้เป็นคดีที่มีวัตถุพยานคือเส้นผมน้องชมพู่ และเส้นผมอีกเส้นที่ติดอยู่ที่กางเกงของน้องชมพู่วันที่เกิดเหตุ ทำไมตอนนั้นตำรวจไม่เปิดออกมา คุณอัจฉริยะก็ตอบว่ามันเป็นการใช้เครื่องมือพิเศษ ในการทดสอบเส้นผม ซึ่งในเมืองไทยมันต้องใช้เวลาเมื่อประกอบในการต่อจิ๊กซอว์ที่คุณหมอบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างแมทชิ่งกัน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือท่านรองแต้มที่มีฉายาว่ามือปราบหูดำ ด้วยคำถามที่สำคัญที่คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สอบถามมีดังนี้ครับ เกินคาดการคาดเดาไหมว่าจะเป็นลุงพล ท่านรองแต้มตอบว่าผมว่าไม่เกินผมเคยออกรายการกับคุณหนุ่ม เคยบอกว่าคนดิ้นที่สุดป้องกันตัวมากที่สุดแสดงอาการมากที่สุดเป็นผู้น่าสงสัยมากที่สุด สิ่งที่เขาได้ทำต่างๆเพื่อปัดให้พ้นตัวเขามากเกินไป มันเลยแสดงให้เห็นว่าคนที่กระทำย่อมแสดงอาการมาก คำถามถัดมา สาบานเลยว่าวันที่ลุงพล มาออกอากาศครั้งแรก ทีมงานกระซิบบอกว่าถ้าลุงพลทำน้องล่ะ พี่ไม่ฮาเหรอ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆท่านรองแต้มตอบว่า ตอนที่น้องชมพู่เสียชีวิตเราเคยวิเคราะห์ว่าน้องชมพู่ไม่มีสิทธิ์เดินไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ ต้องมีคนเอาขึ้นไป คนเอาไปน่ะต้องเป็นคนใกล้ชิด สมัยก่อนเราวิเคราะห์ว่า มีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มลุงพลป้าแตนจริงๆน่ะสโคปวิเคราะห์ง่ายมาก แต่สิ่งที่ตำรวจต้องทำนานเพราะเขาต้องเอาหลักฐานมาเชื่อมโยงหาตัวคนร้าย คำถามถัดมา เส้นผมหรือเส้นขน3เส้นก่อนหน้านี้ ไม่ได้มีการพูดถึงเลยผ่านไปปีหนึ่งโผล่ขึ้นมาคนจะมองว่าเป็นเรื่องของการจับแพะหรือเปล่า ท่านรองแต้มก็ตอบว่าไม่ใช่ ถ้าไปดูภาพข่าวตอนแรกเกิดขึ้นใหม่ๆตำรวจไปตรวจค้นจุดต่างๆแล้วตำรวจเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว และเขามีการบันทึกไว้แล้วเช่นเจอเส้นผมกี่เส้น เส้นผมยาวเท่าไหร่ เส้นผมสีอะไรแต่สิ่งที่เขาทำเขาไม่เคยไปเปิดข่าว เพราะต้องเอาเส้นผลไปพิสูจน์ ในบันทึกเขามีรายละเอียดรายการบันทึก สืบสวนสอบสวนมันมีมันลบไม่ได้ สิ่งนี้ยืนยันให้ศาลหรือประชาชนรู้ว่าเส้นผมไม่ได้เพิ่งมา มาตั้งแต่ตอนเขาไปตรวจในที่เกิดเหตุแล้วเพียงแต่เขาไม่เคยเปิดข่าวตำรวจเขาทำงานไม่เคยแถลงข่าวพอเขาจับได้แล้วมาเปิดข่าวคนก็เลยสงสัยเอ๊ะ ทำไมเพิ่งมี เหมือนทนายตั้มพูด คุณไม่รู้หรอกเขาเก็บไว้ตั้งแต่วันแรก และไม่ได้บันทึก เฉพาะเส้นผมเขามีหลักฐานอื่นที่เก็บบันทึกไว้อีกเยอะ คำถามถัดมารองแต้มในฐานะอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแพะไหม รองแต้มตอบว่า ไม่มีหรอก ทุกคนชอบบอกว่าตำรวจจับแพะ อาจเป็นภาพลักษณ์ตำรวจ รู้หรือไม่ว่าการจับแพะ หรือสร้างหลักฐานเท็จ คนทำติดคุกนะ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วคุณจะทำให้องค์กรเสียหายเหรอ เป็นไปไม่ได้ ทำให้องค์กรไม่น่าเชื่อถือ แต่ต้องยอมรับว่า บางทีหลักฐานต่างๆ ที่ทำมาศาลอาจไม่ฟัง หรือไม่เชื่อถือ พอศาลตัดสินแบบนี้ เลยบอกว่าเป็นแพะ แต่ไม่ใช่ กระบวนการ ฟังหลักฐานหลายอย่าง แต่คนน่ะเอามาพูดอย่างเดียวที่ศาลไม่ฟัง เลยมองว่าแพะหรือเปล่า ผมจับคดีมาหลายพันคดี ไม่เคยถูกฟ้อง เลยว่าจับแพะ